พี่น้อง สวัสดีจ้า ขายของเพิ่งเสร็จเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะคะทุกคนค่ะ ก่อนอาบน้ำก็มานั่งดูรูปลูกชงลูกชายค่ะ เต้ายงเต้าหยองค่ะ โอ้ย แต่ละรูปก็น่าฮุงน่าฮัก พี่น้องเอ้ย ก็อดใจบ่ได้ ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้า ให้พี่น้องเห็นถึงความน่ารักของลูกชายจ้าพี่น้องจ้า เอาความน่ารักของลูกชายมาแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยเป็นหลายพี่น้อง เวลาแม่ผู้ใหญ่ว่าง หรือว่าแม่ผู้ใหญ่ว่างจากงาน แม่ผู้ใหญ่ก็จะมานั่งดูรูปเต้ายงเต้าหยอง แล้วแม่ผู้ใหญ่ก็อันมาเฮ็ดคลิปอันถึงน้องอะนะพี่น้องเอ้ย จักเป็นหยัง มึงดูทีไรก็ไม่เคยเบื่อทุกคน ดูกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยเบื่อนะ ข้อยละดีใจนำพี่น้อง ข้อยเห็นความประสบผลสำเร็จของลูกชายข้อย ข้อยเห็นถึงความขยัน แล้วข้อยก็เห็นถึงวิวัฒนาการในการร้องพงร้องเพลง การตุ้งการเต้นของต้าวหยอง แล้วข้อยเลยคือดีใจอะนะพี่น้อง เฮาติดตามแล้วเฮาเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่บวกค่ะ แล้วชื่นใจพี่น้องเอ้ย เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ แล้วบัดนี้หันมาติดตรงติดตามช่องทางนั้นช่องทางนี้ แล้วก็เห็นรูปเห็นหยัง แล้วก็เอามาเฮ็ดกงเฮ็ดคลิปแบ่งปันพี่น้องพี่น้องหั้น พี่น้องผู้ละคนอาจสิยังบ่เห็นแม่นบ่ล่ะ แม่ผู้ใหญ่เห็น แม่ผู้ใหญ่ก็มาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง ความน่ารุงน่ารัก ความสดทรงสดใสหั้นนะ แม่ผู้ใหญ่ก็มาเติมเต็มอีกสีสันหนึ่งหั้นนะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หันระเบียบวาทะศิลป์ก็แสดงอยู่อันชัยภูมิเด้อ อันที่แม่ผู้ใหญ่ว่าหั้น ผู้ใดเบิ่งผู้ใดหยังอยู่กะ หรือว่าไผยังบ่ได้ปรุงหรือบ่ได้ไปก็ไปเด้อพี่น้องเด้อ ไปช่วงอันหมอลำเรื่องต่อกลอน หรือว่าช่วงเต้ยลาอันบัดสิแจ้งก็ไปเด้อพี่น้อง นี่เอาความน่ารักมาฝากพี่ฝากน้อง สิไปอาบนงอาบน้ำก็เลยว่า เฮ็ดจักคลิปก่อน ก่อนไปอาบนงอาบน้ำ ย่านพี่น้องพี่น้องลืมหน้าลืมตาว่าแม่ผู้ใหญ่เป็นหน้าตาแนวใด นี่แหละค่ะ แม่ผู้ใหญ่ปูนาค่ะ ทุกคนค่ะ FC ตัวจริงของต้าวหยองค่ะ พี่น้องค่ะ มากรุงเทพฯยามใดแม่ผู้ใหญ่บ่พลาดนะคะ คือประชาสัมพันธ์บอกพี่บอกน้องแล้ววันที่ 9 ในหมอชิต 2 เอามื้อแรกก่อนนะพี่น้องเนาะ วันที่ 9 หมอชิต 2 นี่เจอกันนะคะทุกคนค่ะ 9 พฤศจิกา 2565 เจอกันที่หมอชิต 2 เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ไปให้กำลังใจลูกเต้าจ้า หน้าเวที หน้าเวที ผู้ใดอยากเห็นเอว 5G เอว 6G หันไปเลยค่ะ ลำโพงข้างซ้ายเด้อค่ะ หันหน้าเข้าเวทีลำโพงข้างซ้ายค่ะ ไปคอยติดตามเลยค่ะ ก็สิได้เห็นค่ะ เอว 6G เอว 7G 8G พุ้นละ สิว่า 5G มันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย แอวเป็นแอว เด้งเป็นเด้ง แอวลูกชายข้อยหันรัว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 เลยค่ะ เอาฝากพี่ฝากน้องเด้อค่ะเด้อ วันที่ 9 ในชาว กทม. ไปให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์ แล้วก็ให้กำลังใจต้าวหยองเด้อ เอามาแบ่งปันอันความน่าลุงน่ารักน้องก่อนนอน ก่อนไปอาบน้ำส่ำนี้แหละพี่น้อง ผู้ใดเห็นแล้วก็กดหัวใจให้แน่ กดติดตามให้แน่ กดไลค์กด